มหาวิทยาลัยมหิดลได้ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข The University of Tokyo Huawei Technologies Thailand และสยาม Health Development ในการเปิดตัวหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executives หรือ WHB รุ่นที่ 1 เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดให้อุตสาหกรรมทางการแพทย์ครบวงจร เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมและการบริการแห่งอนาคต และตอบสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่มุ่งเน้นการสร้างความเป็นเลิศ และการเป็นผู้นำทางวิชาการ ในการพัฒนาการแพทย์และสุขภาพของประเทศ นอกจากนี้การดำเนินการนี้ยังเป็นการเสริมหนุนสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มหาวิทยาลัยมหิดล ให้ดำเนินพันธกิจที่สำคัญในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร และองค์ความรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาสุขภาพในแนวใหม่ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ